น้องมากราบไหว้บนศาลาตรงนี้อีกที่นึงนะครับ กราบไหว้ขอพรแล้ว พาพี่น้องไปดูชมวิวนะครับ มีการเสี่ยงทายด้วยนะครับ เป็นต้นไม้แล้วก็ปมไม้นะครับ คันมาทำเสา น่าเลื่อมใสมากนะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมานะครับหลาย ใส่บาตรนะครับโยนเหรียญใส่บาตรอย่างไทย
เราเน้นหวยอย่างเดียว
เล่นหายโลกกันเด้อทางนี้เซอ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาวัดถ้ำผาแด่นนะครับ สกลนคร จะพาพี่น้องเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าข้างในงดงามแล้วก็ไปกราบไหว้บูชาพระด้วยนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายนะครับเขามีรถรับส่ง คนละยี่สิบบาทไปกลับนะครับ พาให้น้องขึ้นไปดู นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ วัดถ้ำผาแด่น พาพี่น้องขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับ รอบ รอบข้างทางเขาก็จะปลูกต้นไม้นะครับ
โอ้ยผักกูด
ต้นไม้พันธุ์ นี่ผักกูดผักหนาม
นี่นี่นี่เข้ามาดู นะ ผักกูดแต่อันนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่ไงเห็นไหมยอดยอด ถ้าจะกินมันกินอย่างนี้
ศาลานะครับ ศาลาทรงแปลกๆนะครับ
ปลา
เสาเป็นต้นไม้
เดี๋ยวไปแล้วไปขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่มัน
ตักบาตรเสบียงบุญ
ลำบากหน่อยนะเนี่ยลูกหลับปุ้มเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปใส่บาตรกันก่อนนะครับ พาพี่น้องขึ้นไปนะครับ ตักบาตรเสบียงบุญ
ทำบุญตักบาตรข้าวสารราคาละยี่สิบบาท อนุญาต หยิบทานได้เลยนะคะ
พาพี่น้องไหว้พระก่อนนะครับ ตักบาตรเสบียงบุญประจำวันเกิดนะครับ ขออนุญาตนะครับ วางกล้องก่อนครับ แม่เกิดวันอะไร วันอะไรแม่เกิดวันอะไร
วันศุกร์
วันศุกร์ก็นี่นะเดี๋ยวเขียนให้
เกิดวันศุกร์ก็ต้องสีฟ้า
ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นตุงสวรรค์นะครับเราเขียนรายชื่อแล้วก็เอาเป๊กปิดไว้ หลังจากที่เราเขียนชื่อและติดเป๊กแล้วนะครับเราเลยพามาไหว้พระตรงนี้ต่อ พาพี่น้องมากราบไหว้บนศาลาตรงนี้อีกที่นึงนะครับ มีหลายที่มากเลย พาพี่น้องกราบขอพรก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นตะเกียงบุญนะครับ พี่น้องขอไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปดูจุดอื่นต่อนะครับ หลังจากที่ วางตะเกียงบนแล้วนะครับ ก็กราบไหว้ขอพรแล้ว พาพี่น้องไปดูชมวิวนะครับ น่าจะเห็นวิวในตัวเมืองสกลเลยหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ หลักเสาก็เป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้นะครับ วิวดีนะฮะไปน้องดูวิว บรรยากาศวิวสวยงามมากเลยนะครับ อยู่ที่สูง อารามพิรมวัดท่องเที่ยว สูงอยู่นะครับ บรรยากาศ ถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่เยอะนี่น่าจะมองไกลกว่านี้นะครับ <laughs> บรรยากาศ รอบนอกนะครับสวยงามมาก เป็นป่าจากแห้งแล้งแล้วนะครับ ใบไม้ร่วงเกือบหมดละ นั่นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ตั้งอยู่กลางเขาเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบดีนะครับ พาน้องชมวิวสักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลง ลงไปไหว้ยังมีอีกสองที่นะครับเจดีย์แล้วก็นั้นยังไม่ทันได้ถึงยังไม่ทันได้ไหว้นะครับ เราเดินขึ้นมาข้างบนก่อน ฝั่งนั้นเป็นฝั่งเมืองสกลนะครับ สกลนคร พาน้องลงไปข้างล่างก่อน
ลองเข้าไป
มีการเสี่ยงทายด้วยนะครับ
ไป ก่อน นิ่งนิ่งไว้ เออ
เสียง
ไม่เข้า โอ้ย เอาเข้าอันหนึ่ง โอ้โหไม่เข้าโมโหเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวผมลองดูสิ อุ้ย เข้าครับ เข้าครับ สาธุ พาน้องลงก่อนนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ ร่มรื่นนะครับ เป็นต้นไม้แล้วก็ปมไม้นะครับคันมาทำเสา
เรากูไม่ได้ทำทำไร
พาน้องมากราบไหว้เจดีย์นะครับ นี่นะครับ งดงาม องค์เจดีย์นะครับ
รถมาเปิดงานนี่นะ ครับ
เป็นองค์เจดีย์อยู่ข้างบนแล้วก็พระนอนข้างล่างนะครับ พี่น้องอยากได้อะไรลองขอนะครับเผื่อจะสมปรารถนา แกะสลักหินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็จะเป็นปูน น่าเลื่อมใสมากนะครับ พาพี่น้องลงก่อนครับ ลงไปศาลา ยังตอนขึ้นมายังไม่ได้เข้าไปนะครับ เข้าไปเที่ยวชม พาพี่น้องเข้าเที่ยวชมก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมานะครับหลาย นี่นะครับ ขึ้นข้างบนก่อน ค่อยค่อยก้อนคำที่วัดถ้ำผาแด่นสกลนคร พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ
ก็ยังไง
พี่น้องชมรอยพระพุทธบาทก่อนครับ นี่จะเป็นการโยนเหรียญบาทใส่ ใส่บาตรนะครับโยนเหรียญใส่บาตร เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ
อืม ไม่ได้แบ่งรอย
ใส่แล้วก็ตังเหรียญไปโยนบาตร
แลกได้อยู่ป่ะครับ
เดี๋ยวจะตังเหรียญไปโยนดูนะครับ ไม่รู้จะได้ไหม
ขาเข้านี่เลย
ดูนะพี่น้องมันจะโยนได้ไหม กระเด็นออกหมดเลย
ไหนลองถูหัวดิแต่
เอาเลย
เราทำเป็นหมาด
พอแหละ ชัดเจน
แสดงว่ามันมีโรค
จะถูกหวยไหม ไม่ใช่โลกก็คือ
ความคือวิว
อ๋ออ๋อหัวที่เขา ขายโลกไปดีกว่า คือการหัวใจ คือแม่นเธอ
เด่น
ตั้งเท่าไหร่มั้งเอาเราดูแล้ว
หมดแล้วครับ รวมเสียงไทย
เราเน้นหวยอย่างเดียว
เล่นหายโลกกันเด้อทางนี้เซอร์
อยากไปไหม
เราเน้นหวยอย่างเดียว การมารวยมารวย
ยอดเหรียญเสียงไทยนะครับ
หนึ่งสองสาม
เสียงโทษทุกครั้งที่
หยอดเหรียญเสียงไทยครับ
กับ
กับสีขาวดำ